หนูน้อยหมวกแดง ในบ้านของหนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงจ๋า แม่อยากให้ลูกเอาขนมไปให้ยายหน่อยนะ ยายป่วยอยู่ในป่าลึก ลูกต้องเดินตรงไปตามทางห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาด เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณแม่ หนูจะไม่แวะเล่นและจะไปหายายให้เร็วที่สุดค่ะ
ระหว่างทางในป่า
สวัสดีหนูน้อยหมวกแดง เธอจะไปไหนเหรอ
หนูจะเอาขนมไปให้คุณยายค่ะ บ้านยายอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ตรงทางโน้น
หมาป่าคิดในใจ
ถ้าฉันไปถึงบ้านยายก่อน ฉันก็จะได้ทั้งยายและหนูน้อยเป็นอาหาร
เมื่อหนูน้อยมาถึงบ้านคุณยาย
เข้ามาสิจ๊ะหลานรัก คุณยายรออยู่
คุณยายคะ ทำไมเสียงคุณยายแปลกๆจัง
ยายแค่ไม่สบายจ้ะ มานั่งใกล้ๆสิจ๊ะ
คุณยายคะ ทำไมตาคุณยายโตจังเลยคะ
เอาไว้มองหลานให้ชัดไงจ๊ะ
แล้วทำไมฟันคุณยายแหลมคมจัง
เอาไว้กินหลานไงล่ะ
หมาป่ากระโจนเข้าหา แต่หนูน้อยกรี๊ดพรานผ่านมาและได้ยินเสียงร้อง
เกิดอะไรขึ้น เจ้าโลภหมาป่า ปล่อยหนูน้อยเดี๋ยวนี้
พรานยิงปืนขึ้นฟ้า หมาป่าตกใจ หนีไป
ขอบคุณค่ะคุณลุงพาน หนูนึกว่าหนูจะไม่ได้เจอยายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวลุงจะช่วยตามหายายให้ และพาเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัย